วันนี้มึงกับกูต้องแตกหักกันไปข้างนึง
แกลืมไปแล้วเหรอ ว่ามันยิงพี่ชายของแก ไอ้เอง
ฝากบอกกับมันลอยด้วยว่าฉันไม่เอาคืนแน่
มากเลยไปแล้วไอ้หิน
ในหินอีกแล้วเหรอ
มันกับข้าเนี่ยต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
แกกับสมเกียรติต้องร่วมมือกัน ทำยังไงก็ได้ เอามันลงนรกไปซะ ฉันอยากจะฆ่ากำนันลอยด้วยมือของฉันจริงๆ
โอ้ ลองเบิ่ง
โอ้
อุ้ย คือมันสั่นแท้ลูก ให้มันเข้าอีกจักหน่อยได้บ่
โอ้ โอ้ โอ้
นี่แต่ยายฝึกให้จักหน่อยนะว่าเป็นหมอลำได้สบายโลดเลย
แน่นอนจ้า
คนที่ตายไม่ควรเป็นแม่เลยคนที่ตาย ควรจะเป็นพ่อ
พี่โจถูกจับข้อหาฆ่าคนตายค่ะ
มึงฆ่าพ่อพ่อตายเพราะมึงมึงได้ยินไหมโจ
ผมสั่งคุณแล้วไงว่าห้ามยุ่งกับคดีนี้เด็ดขาด
เจคิดว่าเฮียฆ่าพ่อ
ระหว่างพี่โจกับพี่เจพี่นุ่นรักใครคะ
ไม่เคยร้องไห้เยอะขนาดนี้มาก่อนใน any story ที่เคยเล่นมามันมัน <laughs> สำหรับหนูรู้สึกว่า love story ระหว่างก้าวกล้ากับสายขิมมันเป็นอะไรที่หนูอ่านแล้วชอบ มันเป็นเหมือน magnetic power อะไรสักอย่างค่ะ เพราะว่าแบบไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรในชีวิตเขาดึงดูดซึ่งกันและกันตลอดเวลา ถึงแม้ว่ามันจะดราม่าก็มันมีอะไรที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยเล่นมาก่อน
แค่ตอนแรกเนี่ยผมอ่านไปผมรู้สึกว่าเหมือนผมอ่านสิบตอนเลย แต่หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆ แบบคลี่คลาย ค่อย ๆ มีอะไรของมัน แต่มันก็จะมีจุดพีคอยู่เรื่อยๆครับเป็นละครที่อ่านแล้วแบบใจหายตลอดเลยแบบโอ้โหชีวิตต้องเจออะไรหนักหนามาก ผมว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าไม่เคยเจอบทที่หนักแบบนี้มาก่อน ผมว่าของทั้งสองคนเลยของย่าก็หนักมากเหมือนกัน
มันเป็นการแสดงขั้นสูง ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้ ให้มันแดงเป็นจุดๆได้ ให้มันแดงเป็นจุดๆได้
มันแดงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับคุณ
เพราะมันก็ตามจำนวนเทคครับ เราควบคุมมันได้
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเลยนะ หวานอะได้เจอไอดอลของหวานแล้ว หวานดีใจมากเลยอะนี่หวานอะแอบส่องเฟซบีมตลอดเลย จนรู้ว่าบีมชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะหวานเปลี่ยนเคสให้เหมือนบีมเองแหละ
กระเป๋านี้
เหมือนของบีมไง
งั้นพี่จีบนะ
คู่รักคู่ใหม่ บีม พี่วายุ
ถ้าบีมกับพี่วายุจะไปไหน หวานก็จะไปกับเราด้วย
หวานไม่มีความสำคัญ หวานไม่มีบีมในชีวิตอีกต่อไปแล้วอะ
รักสามเศร้าเราสามคนจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะ
หวานรักพี่นะคะ
เพื่อนเลวแทงข้างหลัง แกทนดูฉันเป็นควายได้ยังไงอ่ะนิกแกทนดูได้ยังไงบอกมาดิฉันมันโง่ใช่ไหม
ฉันเกลียดแก
เอาความรักเสแสร้งของแกคืนไป
ความเจ็บปวดที่แกเคยทำกับฉัน วันนี้ฉันจะเอาคืน